นี่ฮะเราจะเจอกับสิ่งที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้กด Activate ไป แล้วก็ใส่เข้าไป แน่ ดูดิมันจะได้เผาเป็นเนื้อ เอ้ย เผาเป็นหนังวัวจริงไหม นี่นะฮะ ได้จริงๆนะฮะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมกับรายการ WaSMoKIng นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้ผมจะมาสอน เอ่อ ทำสูตรคราฟในเตาเผาและเพิ่มภาพใน Datapack ที่เราทำไปนะฮะ ขั้นแรกแค่เราเข้ามาที่แอป esfireexplorer นะฮะ แล้วก็เข้ามาที่ Internal Store Store นั่นแหละ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วไปโหลดไฟล์ เอ่อ ข้างล่างใต้คลิปของผมมานะฮะ จะได้ไฟล์นี้มา ชื่อเอ้ยไฟล์ว่า recipe dot zip นะฮะ แล้วทำการกด แล้วการกดค้าง แล้วก็ กดจุดสามจุด แล้วก็ไปที่แตกไฟล์ไปที่ แล้วก็เลือกเส้นทาง แล้วก็โฟลเดอร์ Datapack ที่เราทำไว้ตอนนู้นนะฮะ โอเค ผมก็อันนี้ แล้วก็เข้ามาที่ Behavior Pack แล้วก็กดตกลง โอเค อันนี้ผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งก็นำไปใช้ทั้งหมดเขียนทับ โอเค แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้เลยฮะ โอเค ให้เราเข้ามาที่ ex หนึ่ง behavior นะฮะ แล้วก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า recipe ให้เราทำการกดเข้าไป เราจะเจอกับสามโฟลเดอร์ใหญ่นะฮะ คือ Furnace Recipe Shaped แล้วก็ Recipe Shapeless Shape เออ นั่นแหละ แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ Furnace นะฮะ เราจะเจอกับเอ่อไฟล์ที่ชื่อว่า ex สาม dot json นะฮะ โอเค เราก็ให้เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา ชื่อ ไฟล์ว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ผมจะเอาเป็น โอเค เอ้ย ต้องดอกอันนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็ต้อง dot json ด้วย json โอเค แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ ex สาม dot json นะฮะ กดเวลานี้เท่านั้น แล้วก็ทำการ กดแก้ไข แล้วก็คุมให้หมด แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็ออกมา ให้เราเข้ามาที่ไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ กดแก้ไข กดค้าง กดวาง แล้วก็ตรงนี้เราจะมาอธิบายกันว่า input กับ output คืออะไร input คือของที่อยู่ข้างบน เออแล้ว output คือของที่แบบเผาแล้วเสร็จแล้วได้ออกมา สมมุติผมเผา cobblestone cobblestone จะคือ input และ output พอเผา cobblestone จะได้ stone ใช่ไหม stone ก็คือ output โอเค ทีนี้ผมจะเผาเป็น เนื้อซอมบี้ แล้วได้เป็นหนัง แป๊บนึงผมเคยทำไอ้นี่ Minecraft Rotten Flesh นะฮะ แล้วก็ให้ทำการกดคุม แล้วก็แป๊บนึงนะ กดวาง อ่า ไอ ดี item เนี่ยผมไอเว็บดูเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ กดคัดลอก ลำบาก โอเค แล้วก็กดวาง ยังไม่เสร็จนะ ให้เรามาดูตรงนี้ identify Minecraft Furnace แล้วก็ตรง slash เนี่ย หลัง slash ให้เราเขียนตรงนี้เข้าไปนะฮะ เขียนแค่ตรงนี้นะ ไม่ต้องเขียน Minecraft นะ ก็คือผมเป็นเนื้อซอมบี้ก็เป็น R O T T E N underscore F L E S S H ก็กดบันทึก แล้วก็วิธีการต่อไปใส่ภาพนะฮะ ให้เรากดออกมาให้เราไปเลือกภาพสักภาพหนึ่ง โอเคผมได้ภาพแล้วนะ ให้ทำการกดคัดลอกไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เอาโฟลเดอร์ไหนก็ได้สักโฟลเดอร์หนึ่ง กดตกลงไป แล้วก็กดออกมานะฮะแป๊บนึงนะ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง เอาอันนี้ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น p a c k underscore i c o n ตกลง โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็ทำการคัดลอก กดคัดลอก โอเค กดออกมา กดเข้าไปที่อันนี้นะฮะ กดวางไปเลย โอเค แล้วก็ให้ทำการกดค้างโฟลเดอร์ไหนก่อนก็ได้ เอาเป็น behavior ก่อนนะฮะ ก็คัดลอกไปที่ เบมคอมแอปโมแจง behavior pack กดตกลง วันนี้ผมทำไปแล้วก็เขียนทับไป ก็อันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ของ resource pack ก็คัดลอกไปที่เกมคอมแอปโมแจง resource pack กดตกลง ผมทำไปแล้วก็เขียนทับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะฮะ พอเราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ คุณจะกดสร้างโลกใหม่หรือว่าจะเอาโลกเดิมก็ได้ แต่ทุกอย่าง ไอไอสิ่งที่ต้องเปิดจริงๆเนี่ย คืออันนี้ use experimental gameplay ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็เรามาดูตรงนี้ behavior นะฮะ นี่ฮะ เราจะเจอกับสิ่งที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ กด activate ไป มันจะบอกว่า achievement เนี่ยจะปิด เอ่อ คือคุณต้องการปิดใช่ไหม ก็ คือถ้าไม่ปิดก็ใส่ไม่ได้อะ โอเค มันจะลงอันนี้ให้อัตโนมัตินะ ผมสอนทำไปแล้ว เดี๋ยวผมขอตั้งค่าเกมก่อน โอเค ก็กด create ไปเลย โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ผมก็เอาเตาเผาออกมาเลยแล้วกัน เตาเผา แล้วก็เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะ เนื้อเน่าให้เป็นเนื้อวัวใช่ไหมแป๊บนึงนะ เนื้อเน่าอยู่ไหน เนื้อเน่า เฮ้ย โย เนื้อเน่า R O T T ไม่ใช่ R O T T โอเค ก็เอาเชื้อเพลิงออกมานะฮะ ให้เราวางเตาเผาไปแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป แน่ ดูดิมันจะได้เผาเป็นเนื้อ เอ้ย เผาเป็นหนังวัวจริงไหม นี่นะฮะ ได้จริงๆนะฮะ คลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ